โอเคและสวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะเออมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าอืมอย่าลืมรีวิวสไนล่ะเออ เออถ้าไม่บอกผมก็รีวิวแล้วแหละเออได้ปืนอะไรมานะฮะเออ ก็ยังดีนะได้ที่มีคนบอกนะเออผมจะไปเล่นด่านสไนโดยเฉพาะนะครับโจมตี เป็นตายนะฮะเราจะมาเล่นเออ ด่านนะก็ไปเดี๋ยวมันมีคนเล่นหรือเปล่าล่ะเออนี่นะฮะด่านสไนโดยเฉพาะนะครับผม นะฮะ ก็เล่นสไนกันดีกว่านะสไนก็ให้มาเออเวลเจ็ดนะผมว่าเป็นเวลแปดแล้วนะฮะ เนี่ยเวลายิงมันก็จะมีเอฟเฟกต์สีฟ้าขึ้นอย่างนี้มันก็สื่อว่าสุดสุดยอดนะครับเออ สุดยอดยังไงก็มาดูกันเลยนะครับเออเอาอะไรเนี่ย อะไรเพื่อนย่าเออ กดผิดนะฮะไปกดกระโดดขึ้นกระโดดทำไมไม่รู้นะ เก็บสามแล้วนะครับผม นั่นไงอีกสองตัวโอ้ เก็บเลย ไอ้ยาไม่โดน หาย หายแล้วหายไปไหนเนี่ยหายไปไหนหายไปไหน ออกมันที่สิ ยืนยืน เอ็ม เอ็ม อะไรนะ เอ็ม สองร้อยหรือ เอ็ม แปดร้อยจำไม่ได้นะ โอเค โอโยสไนนะฮะตามก้นติดๆเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงแป๊บแป๊บแน่นอนเลยใช่แน่นอนเลยสไนแน่นอนเลย ยืนทำอะไร อ่า อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเอาหายหาย นี่เนี่ยเป็นเทพสักหน่อยสิ ไม่เห็นไม่เห็น เอ้ยเป็นเทพสักหน่อยสิ โอเคนะได้เล่นสไนก็ได้เป็นเทพเยอะโอ้ไม่โดนโอ้เย็ดเย็ดเค โอ้ยไม่น่ารักเลย โหอุตส่าห์เลยเป็นเทพเออ มันวิ่งสวนขึ้นมาเราก็ไม่เห็นนะสินะฮะ โอ้โหถือว่าปืนนี้ก็สุดยอดดีเอฟเฟกต์สวยงามมากนะฮะ ผมเติมไปเออสามร้อยห้าสิบสามบาทนะฮะ มันก็ได้มาถาวรเลยนะโอ้ถือว่าสุดยอดผมก็อยากได้สไนพอดีสไนผมก็มีอยู่สามสี่ไอเออให้กูหมูหน่อยสิอ่าเก็บปืนผมมาเล่นอีกแล้วนะฮะผมจะไปเก็บมันนะฮะเออ ขอบใจมากเพื่อน ดีนะที่ยังมีเพื่อนเออช่วยอยู่นะฮะเออไม่เป็นไรอ่ะ ไม่งั้นผมก็ไปแก้อยู่เหมือนเดิมแหละนะฮะผมก็ขีดเหมือนกันแหละนะ มีคนมาเอ้าอย่ายิงมั่วสิเพื่อน นี่เนี่ยเอาตายสัตว์นี่เนี่ย ดีค้างเหรอมึงค้างกูไม่ปล่อยไว้หรอกเออกูจะเก็บแม่งให้เรียบมึง เย็ดเค โอเคนะถ้าผมพูดไม่พอก็ขอโทษขออภัยด้วยนะเออมันอยู่ตรงนี้ไม่เห็นยิงเพื่อนยิงมึงเอาไหม คิดว่าเป็นฝั่งนั้นนะฮะโอ้โหขอโทษทีนะเฮีย โอเคนะฮะก็จะแก้ใหม่นะเออ อุตส่าห์เราไปนั้นไปเก็บปืนแล้วมาเล่น น่ารักมากเลยนะมึง อย่ายิงดิกดมั่วๆกดตูนแต่ยิงอะไรก็ไม่รู้ นั่นไงนั่นไงมันขึ้นมาแล้ว นี่เนี่ยโอ้โห กูยังมาตายอยู่ข้างนอก เฮ้ย แรกๆก็เก่งดีนะเล่นไปเล่นมากากเรื่อยอะไรก็ไม่รู้นะฮะเออ แล้วก็จะจบเกมแล้วนะฮะ อีกคนเดียวแค่นั้นเอ้า มึงจะให้กูตายอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเออ เดี๋ยวโอเคนะก็จบเกมเรียบร้อยนะโอ้โห เล่นแรกๆอ่ะเก่งเป็นเทพเล่นต่อไปโคตรกากเลย ด่าตัวเองนะฮะเออ เอากดผิดนะฮะโอ้ยโทษทีนะ เมื่อกี้คิดว่าผมกดอะไรไหม กดปิดเครื่องอะดิเออ